อะไรอ่ะ คิดถึงยังเลย
ไหน ไหนวะเหงื่อ
นี่ไงไม่ใช่เหรอ
เหงื่อตรงไหนล่ะ เออ
เฮ้ยลืมถ่ายผิดคน ถ่ายพอคลิปอย่างเดียวเลย ลืมลืมลืม
จอดรถตรงไหน
ลืมลืมลืม
เอ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ดูแล Dew ให้อย่างดีใช่ไหมคะ
ไม่เลย
สรุปว่าน้องดูแลพี่
แค่ตกมาจาก ขอโทษค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่รู้เหรอ
กินไหมเนี่ย
อ่าลืมลืม
ครับ
ไปไหว้พระที่วัดพนัญเชิงมาสำหรับคนเกิดปีชง
ดูดูดูมันทาแป้งพม่ามาเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วอะไรเงี้ยไม่ผ่านนะอะไรเงี้ยมาม่าคนเนี้ย
ทาแป้งพม่ามาเลยเหรอ
ไปขยับไปตรงนู้นหน่อย Dew เพราะว่าคน โอ้ย สนุก หนุกไหมเมื่อกี้พี่ตัว หนุก
สนุกมากเลยเหนื่อยมาก
โปรแกรมเต็ม
ร้อนร้อน จริงเหรอ แต่กินเยอะขึ้นนะอาหารอร่อยอาหารอร่อย
โอเคไหมโปรแกรมดีไหม
ดีดีเฮ้ยดีมากตอนรับดีมากเนี่ยของรับคุณชาย
พี่ว่าจะไปอยู่ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ถุงเนี่ย ของรับคุณชาย
แล้วแล้วมันใช้หนูเข็นเนี่ยนะ
ของเรา
อืมดีมาก
เดี๋ยวนะจะอ๋อนี่ไงคนละสี่ลูกไม่ได้เลือกนะสุ่มๆเอา
เอ้ยอย่าเพิ่ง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 
สามพันของมันสามพัน
โอ้
เอาใครไว้อะ แล้วก็อันนี้ของบ้านเราไปเล่นเกมอะไรก็ได้
พี่เล็กให้ Dew ไปย่างเอามานี่
เราสวัสดีแม่หรือยัง
ไอ้นี่ให้น้องยัง
ไปก่อนนะ
แพ้นี่จะแพ้
แล้วมาเราเราเราใครมารับหมอกิฟ ถ่ายด้วยนะ ถ่ายด้วยนะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเคโอเค
ไปงานศพพี่อะค่ะ ไปงานศพ น้องนานเห็นไหมทุกคนว่าน้องนานกันหมดเลย
ซื้อตลกพี่กิฟต์พันรอบเหรอ เจ็บ พี่ที่ไปด้วยน้อง Dew สวยไหม มันตรงนะตรงไงตรง
แล้วแล้วมีใครมารับป้ากลับยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอรอพี่ไปด้วยคนผู้ชมถ่ายไว้ บอกคิดว่าร้องเพลงหนึ่งก็ต้องเตรียมเมมไว้คือเมมหมดเมมหมดแบตหมดไม่เมมโทรศัพท์พอ เพลงเดียวมาถึงแบบ
รายงานสดใช่ไหมได้
เดี๋ยวเอาแป้งพม่ามาเปล่า
ให้เป็นหลัก
เหนื่อย
ธนาคารธนาคาร
ยืนไปตรงนั้นเลย
อันนี้พูดจริงๆนะ อันนี้พูดจริงๆพูดจริงๆเพราะว่าเอา
ดูทุกคนก็สาธุหมดแล้วไอ้ตัวนี้
เราไม่จริงจังไง
เย็นไหมพม่า
ให้แกเข้าประเทศได้ยังไงอ่ะ ว่าเลย
แล้วอันไหนของหมอกิ๊บอ่ะ เดี๋ยว ไม่แล้วอันไหนของหมอกิ๊บ เดี๋ยวได้แบ่งมาดูว่าหายไปไหนกัน
คือบอกว่า
หมอกิ๊บไปที่เช้า แล้วเราใส่รถได้ใส่รถ ใส่รถท้ายรถมาได้ ใส่ได้ใส่ได้ พี่เลพี่เลโทรมา Dew อะไรนะ Dew แล้วซื้อแป้งพม่าแก้สิวมาเปล่า
ไม่ได้ซื้อแป้ง
เออมันเป็นลาบ
ต้นมาเลย
รับรับคุณชายอยู่ airport ค่ะ
เดี๋ยวแม่จุกก็ต้องวนรถลงมาสิ แม่วนรถลงมาดีกว่า
อ๋อได้ค่ะ กระเป๋าผู้ชายอ๋อได้ค่ะแต่วันนี้คนจะเยอะ แต่วันนี้คนเยอะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้หนูต้องถ่ายคลิปเดี๋ยวไว้ให้ให้ให้ป้าติ๊บจัดให้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วหมอกลับไงอ่ะ หมอกลับไงอ่ะ
ได้ค่ะ
ก็ผัก
โอ้โห
นี่มาลุนรถ อ้อม
ค่ะค่ะค่ะ
อ้อมมาลุนรถ
เขาเขาเขาไม่กลับป้าติ๊บป้าติ๊บกลับบ้านเลยค่ะ
เหรอ อ๋อ ก็ตลาด ไป
อ๋อเดี๋ยวต้องฝากแจง
พันห้ากี่
ใครเอากระเป๋ามาบ้าง
ของอะไรอ่ะ
อ๋อ
ไม่เอาออกออก
พันห้าร้อยกี่เท่าไหร่
ไม่ใช่ปะ N E L อร่อยจานจาน
N E L
เฮ้ยยังไม่ได้แกะเลยสดๆแกะก่อนแกะก่อน
ไม่ต้องแกะก็ได้ไม่รู้ก็ไป
ได้อะไรเนี่ย
อุ้ยกลิ่นไม่สวย จะเลยเด็กแกะทำไม
แล้วของพี่อ่ะแล้วของพี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแกะก่อนนะเดี๋ยวเราเจอกันอีก
ไม่ยอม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 
เออคมชัดลึกมันลง เอารูป Dew สี่เอารูป Dew ห้าแต่ข่าว Dew สี่อ่ะ
แม่สุกหนูยังไม่ได้อัพแม่สุกขึ้นเลย ไม่ได้หรอก เดี๋ยวนี้
เอาเองนะ
ปกติสวย
ถ่ายแม่ต้องหามุมสวย
ปกติสวยทุกมุม ถูกสวยทุกมุม แต่
ขอโทษได้ไหมครับตัวด้านในได้ไหมครับเพราะตรงนี้มันติด เดี๋ยวผมรับแขกไม่เจอครับ
อ๋อโอเคงั้นเดินออกไปข้างนอก
แบบคนหลังไป
เดินออกไปข้างนอก
ขอบคุณนะครับ พรุ่งนี้ที่
ช่วย Dew ช่วยพี่ Dew ถือมั่งเออ มาพี่ช่วยถือก่อนนะ ให้ให้พี่อ้อม ช่วยไหม
ไม่ต้องช่วยหรอกไม่ต้องบอกอายุไม่ทุกคนทำ
ต้องเดินขึ้น
ไม่รู้เป็นคนทำต้องบอก
ไปไหนอ่ะ ต้องเดินต้องขึ้นนี่ใช่หรอ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไม่ได้ขึ้นนี่หรออ๋อขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์
เริ่มเหมาะกับการแบกของ
พี่เลฝาก พี่เลฝากคิดถึง
แย่นะ
เออก็ยัง